สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำปลาย่างซีอิ๊วนะคะ กินกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะทำเมนูปลาย่างซีอิ๊วกันนะคะ ปลาที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นปลาดอลลี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมานำปลาคลุกแป้งก่อนนะคะ ก็จะโรยแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ กระจายแป้งให้ทั่วๆเลย แล้วก็นำปลานะคะ ลงมาวางเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็โรยแป้งทอดกรอบข้างบนอีกทีนึงนะคะ คลุกแป้งทอดกรอบให้ได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปย่างในกระทะนะคะ ค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ แล้วนำปลาลงย่างได้เลยนะคะ ก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ข้างๆนะคะ ระหว่างที่เรารอปลาสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำราดปลาย่างซีอิ๊วกันนะคะ การหั่นขึ้นช่ายก่อนนะคะ ค่ะ ต้นหอมนะคะ เราไว้สำหรับแต่งหน้าปลาย่างซีอิ๊วนะคะ เราก็จะซอยเส้นละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ เราใช้แค่นี้พอนะคะต้นค่ะเรามาทำน้ำราดตัวปลากันนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ค่ะ แป้งมันนะคะ เราจะใช้นิดหน่อยนะคะ ละลายลงไปในน้ำสะอาดเลยนะคะ ใส่แก้วดีกว่าเนาะมันสะดวกกว่า อืม คนแป้งมันให้ละลายก่อนนะคะ เวลาเรานำไปผัดมันจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ด้วยซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เราใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลย ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เราทำน้ำปลาย่างซีอิ๊วนะคะ อ่า ปลาที่เราย่างเอาไว้นะคะ ก็สุกพอดีเลยนะคะ เราก็ใส่ขิงลงไปผัดก่อนเลยนะคะ ตามด้วยน้ำราดนะคะ ที่เราทำเอาไว้นะคะ ค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไปเลย ก็ตามด้วยพริกนะคะ นิดหน่อยแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ น้ำมันงานะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็นำไปราดกับตัวปลาได้เลยนะคะ นำน้ำราดปลาย่างซีอิ๊วนะคะ มาราดในตัวปลาได้เลยนะคะ แต่งด้วยต้นหอมนะคะที่เราซอยเอาไว้นะคะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนิดหน่อยนะคะ แต่งเพื่อความสวยงามนะคะค่ะปลาย่างซีอิ๊วนะคะก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มสามรสนะคะ ค่ะก็นี่เป็นน้ำจิ้มสามรสนะคะรสชาตินะคะก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะกินคู่กันกับปลาย่างซีอิ๊วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ